เสียงตัว T-Max ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมเซลแม็กกี้ดีเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถสไตล์ big scooter จากค่าย Yamaha นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ Yamaha T-Max DX นะครับ คันนี้เป็นรถปี 19 นะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ 6,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนราคานะครับ ร้านเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับสำหรับ T-Max คันนี้นะครับ ก็ได้มีเข้ามาให้เราเลือกหลายคันเลยนะครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นตัว DX ก็จะมีข้อแตกต่างที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นพวกชิลไฟฟ้าสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ระบบ cruise control ปลอกแฮนด์ทำความร้อนได้ และจอแสดงผลเป็นแบบสีนะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับ มีให้แบบครบๆเลยนะครับ ส่วนเฟรมเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับที่มีน้ำหนักเบา บวกกับการวาง balance ที่ทำให้ช่วงล่างนี่ดีมากๆเลยนะครับทำให้รถนี่ขี่สนุกเอาเรื่องเลยนะครับ ซึ่งสภาพโดยรวมคันนี้นะครับที่ผมเช็ครถมานะครับ สภาพนี่บอกได้เลยว่าใหม่มาก แนะนำให้เข้ามาดูที่ร้านได้เลยครับ ใครที่สนใจ T-Max อยู่นะครับ แนะนำให้เลือกดูคันนี้เป็นทางเลือกได้เลยนะครับ ส่วนราคานะครับกำลังน่าเล่นมากๆเลยครับ ประหยัดไปได้เยอะเลยครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับก็ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty ของร้านและบริการหลังการขายนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถร้านเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง service นะครับ เอารถเข้ามา service ที่ร้านเราได้นะครับ เรามีทีมช่างคอย support อยู่ตลอดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาร้านเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะครับ รบกวนให้ติดต่อเซลล์แม็กกี้โดยตรงนะครับ จะได้หาโปรโมชั่นพิเศษและส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้านะครับ และลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้นะครับใช้เงินออกรถอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 9,800 บาท ผ่อนได้สูงสุด 4 ปีหรือ 48 งวดนะครับสำหรับลูกค้าที่จองรถนะครับภายในช่วงนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็คือช่วยซับดาวน์ให้กับลูกค้านะครับ คันนี้จะใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับ ใช้เงินออกรถนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาทนะครับ ก็เอา T-Max ไปขี่ได้เลยนะครับสำหรับเอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ 3 ชุดนะครับ ใช้คู่กับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดและ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้า หรือใช้คู่กับทวี50 ใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคร่าวๆของคันนี้กันนะครับ เสียงตัว T-Max ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถบิ๊กไบค์รุ่นนี้ หรือว่ารถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นๆในร้านเรานะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.dbigbike.com นะครับ หรือติดต่อเซลล์แม็กกี้เบอร์ 066 162 ตอง0แล้วก็ 4 นะครับ ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับนะครับ รบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับ จะตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook ร้านดีเจริญยนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ